สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งแมวหลังบ้าน เนี่ยมาแล้วพ้อกันแล้ว เจอแล้วเจอแล้วนี่ โตเกียวครับกับทองขาวเพิ่นเฮ็ดหยังกันน้อนี่นอนเล่นครับ เวลาเพิ่นเวลานอนเล่นเพิ่นอืมบ่ห่างกันอ้าวพอตมาคือสิหนีจากกันน้อนี่ฮะทองขาวครับทองขาวบ่ถูกบ่ถูกกันกับคนเพิ่นบ่ค่อยถูกกับคน เห็นคนมาเพิ่นมักสิหนีนี่มาแล้วมาแล้วมาอยู่กับไอ้เพิ่นมักอยู่กับไอ้โตเกียวโตเกียวนอนสบายโตมิอยู่ไสน้อฮึโตมิโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นโตมิครับโตมินอนอยู่ในคอนโดอืมมาเบิ่งเพิ่นนอนนี่ครับโตมินอนอยู่คอนโดคอนโดชั้นล่างมีสามชั้นครับคอนโดเพิ่นอันนี้โตมิชั้นสองโตเกียวกับทองขาวโตเกียวโอ้ยอ้วนคักโตเกียวนอนสบายใจเลยโตเกียวและนี่นี่มันรออันนี้ก็จะเป็นผู้งามเนาะนี่เนาะทองขาวนี่โตเกียวก็รูปหล่อเนาะโตเกียวเนาะอืมบ่เฮ็ดหยังเนาะล่ะเนาะอ้วนอ้วนนอนเล่นเนาะบ่ไปหาล่าเนาะยูกิอยู่ไสเนาะยูกิเนาะคือเห็นสามเนาะเฮ้อเอื้อยไปไส <coughs> เอื้อยกิเอื้อยกิกับเอื้อยโกะบ่อยู่เนาะเอื้อยกิกับเอื้อยโกะไปล่าบ่ฮึไปล่าบ่ทันมาตินี่ครับโตเกียวกับทองขาวเพิ่นมักอยู่นำกันมาเบิ่งอาหารการกินเพิ่นนำนี่ที่นี่ครับเทไว้ให้ตลอดสองกระปุกพร้อมน้ำนี่หม้องหม้องเพิ่นมากินอาหารอันพวกแมวจรแมวหยังมาก็มากินเบิดครับเทไว้ไผอยากมากินก็ให้กินอันนี้ก็อันนี้ก็มาอยู่นำเลยมาแต่น้อยๆทองขาวนี่ตัดเซพเนจรมาตอนมาก็จ่อยๆน้อยๆมีแต่แผลเต็มตัวจักถูกหยังไล่ล่ามาอันนี้โตเกียวมาก็แต่น้อยคือกันนำหนีไอ้กันเนอร์หนีไอ้กันเนอร์ขึ้นอยู่เทิงต้นไม้ไปเอาลงมาเอาหลังจากนั้น เอาแต่ว่าโตเกียวต้องมาขังอยู่นี่ก่อนครับ โตเกียวมาขังไว้นี่สามมื้อครับ ขังไว้ในกรงนี่ นี่ กรงนี่สามมื้อ พอแต่เพิ่นนั่นคุ้นเคยกับคนแล้วก็ค่อยปล่อยเพิ่นออก หลังจากนั้นเพิ่นก็บ่ไปไส อยู่นี่ตลอดเท่าทุกมื้อนี้ ตัวมิคือกันครับ ตัวนี้ก็เป็นแมวจรมา มาแต่น้อยน้อยคือกันนี่ครับ หนีซัดเซเห็น เปิดประตูหลังบ้านออกมาเห็นแต่แง้วแง้วอยู่ใต้โต๊ะนี่ตัวส่ำกำปั้น ก็เลยเลี้ยงไว้ ก็เลี้ยงแบบเปิดจั่งซี้ล่ะครับ แล้วแต่ไผสิไป แต่ว่าแมวจรที่ตัวใหญ่แล้วไปแล้วก็มาแวะมากินแล้วก็หนีไปก็มี อันนี้นี่มาแต่น้อย สามตัวนี้ก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อย ทำหมันแล้วหนึ่งนะครับ ตัวมิทำหมันแล้ว โตเกียวตัวผู้นี่ยังบ่ทันทำ กับทองขาวนี่ยังบ่ทันได้ครบ ครบเวลา อายุยังน้อยอยู่ น้ำหนักยังน้อย ยังน้อย รอจักหน่อย แต่ละมื้อเพิ่นตอนประมาณเที่ยงเที่ยงเพิ่นก็สิพากันนอน กลางคืนเพิ่นสิออกไปหาล่า ล่ามาเพิ่นก็ได้นกได้หยังมาครับ เพิ่นสิได้นกที่ขนนกเพิ่นล่ามา คันบ่นกก็หนูครับ เพิ่นสิไปล่าหลังบ้าน มาเบิ่งหลังป่าหลังบ้านครับที่เพิ่นล่า นี่ครับ นี่ครับป่านี่ นี่ล่ะป่าที่เพิ่นไปล่า หลังบ้านป่านี่ นี่ นี่ครับ ข้าง ข้างหลังบ้านเป็นป่า หม้องเพิ่นล่าหนู นี่ล่ะครับ เพิ่นสิไปหามากลางคืนเพิ่นสิออกไปล่า ป่านี่ครับล่า อุดมสมบูรณ์ครับหนู บ่ว่าแต่หนูงูก็หลาย นี่ครับป่าล่าเพิ่น หม้องเพิ่นไปไล่ล่า หานกหาหนู เพิ่นสิได้มาทุกคืน อันนี้ก็อ่างน้ำไว้ให้เพิ่นกินครับ ครับเพิ่นมาโตเกียวเพิ่นหยอกกันครับ ตัวมีนอน เดี๋ยวสองนี่บ่ทันนอน เดี๋ยวโตเกียวกับทองขาวบ่ทันนอน โตเกียวใหญ่คักครับ อ้วน แป๊บเดียว ใหญ่เร็ว รู้จักความโตเกียว บ่ย้าน มาแรกแรกย้าน เดี๋ยวนี้คุ้นเคยแล้ว มันสิไปไสน้อ ฟังได้ยินเสียงนก เสียงหยัง ไปนำกันตลอดครับนี่ทองขาวกับโตเกียว บ่ห่างกัน ว่า มาเบิ่งโตมิมา โตมิยังนอนเซย อ้าวตื่นแล้วไว้หวนว้ายโตมิตื่นแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าติดตามคลิปหน้าต่อไปว่าสิเป็น แบบใด แมวสิอยู่กินอยู่จั่งใดแต่ละมื้อ หรือสิมีคลิปหยังแบบ มีแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาให้เบิ่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ พบกันใหม่ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง ช่องหมาแมว Channel สวัสดีครับ